พี่น้องมาเลย ไว้หันไว้แตกนะ
เพราะในโลกใบนี้
ไม่ต้องมามนะ
เอาเรามาดูคอร์ดเพลงนี้นะครับ ก็คอร์ดแรกก็คือ E flat major ไนน์ เราจับไปที่บาร์สามนะครับ ทาบไปสี่เส้น นิ้วก้อย จับเว้นสองช่องนะฮะ เส้นห้าที่บาร์หกจะได้แบบนี้ อ่า นี่คือคอร์ดแรก คอร์ดที่สอง A minor เซเว่น fret ไฟว์ ทาบสี่เส้นที่บาร์หนึ่ง แล้วก็นิ้วกลางเส้นสาม นิ้วก้อยเส้นหนึ่งที่บาร์สาม อ่า แบบนี้นะครับ ต่อไปคอร์ดที่สามคือ D minor เซเว่น ทาบสองเส้นที่บาร์หนึ่ง เส้นสามบาร์สอง นิ้วกลาง อ่า สามคอร์ดนี้ก็คืออยู่ในห้องเดียวกันเนาะ สองจังหวะ หนึ่งจังหวะ และหนึ่งจังหวะนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า เล่นแบบนี้นะ โอเค คอร์ดต่อไปคอร์ดที่สี่ G minor เซเว่น ถ้ามาที่บาร์สามนะครับ เต็ม หกเส้น แล้วก็นิ้วก้อย บาร์ห้า เส้นห้า หรือว่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัด นิ้วนาง อ่า คอร์ดที่เหลือ C minor เซเว่น ก็คือจับ C minor ก่อน แล้วก็ปล่อยนิ้วก้อย เน้นเส้นห้านะครับ อ่า คอร์ดยากก็มีประมาณนี้